อาบน้ำใหญ่คืออะไร ทำไมผู้หญิงต้องอาบน้ำใหญ่ อาบน้ำใหญ่คือการอาบน้ำอย่างพิถีพิถันและใช้เวลานานกว่าปกติประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อเป็นการดูแลร่างกาย ดูแลผิวและผมอย่างเต็มที่ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งร่างกายสะอาดและใจสงบในคราวเดียวกันค่ะ ขั้นตอนและข้อดีของการอาบน้ำใหญ่นะคะ หนึ่ง ทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก เริ่มจากการล้างสิ่งสกปรกและความมันส่วนเกินออกก่อนค่ะ ตามด้วยการสครับผิว ขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ แล้วปิดท้ายด้วยสบู่บำรุงผิวที่มีกลิ่นหอมระมุนนะคะ สอง บำรุงผมและผิวอย่างลึกซึ้ง ใช้ผลิตภัณฑ์หมักผมหรือว่าออยล์บำรุงผมให้ชุ่ม นุ่ม เงานะคะ แล้วใช้ออยล์หรือว่าโลชั่นทาผิว เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนียนใส สาม กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต การขัดผิวและนวดเบาๆนะคะ จะช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น ผิวก็จะดูมีชีวิตชีวา มีออร่าจากภายในเลยล่ะค่ะ สี่ เสริมการผ่อนคลายนะคะ เพิ่มบรรยากาศให้ผ่อนคลายยิ่งขึ้น ด้วยการจุดเทียนหอม เปิดเพลงเบาๆ เหมือนได้พักร่างและใจไปพร้อมกัน ช่วยให้ผิวนุ่มและลดกลิ่นตัวได้นะคะ เมื่อเซลล์ผิวเก่าถูกขจัดออก ผิวจะเรียบเนียน สีผิวสม่ำเสมอ และกลิ่นตัวก็ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ อาบน้ำใหญ่ไม่ใช่แค่ล้างตัวให้สะอาดนะคะ แต่มันคือการกลับมาดูแลตัวเองด้วยความอ่อนโยน เพราะผู้หญิงที่ใส่ใจตัวเองจะมีกลิ่นอายของความสุข และความสะอาดที่ใครก็สัมผัสได้ แม้ไม่ต้องพูดเลยสักคำค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยอาบน้ำใหญ่นะคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแชร์ความรู้สึกได้เลยค่ะ